สนับสนุนโดย ดูแลตัวเอง ดื่มดีไลท์ทุกวัน
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงในครัวกันแล้วอ่ะ
ค่ะ
น้องเชนต้องนั่งเพราะว่าศีรษะมันจะเลยนี่ไป
หัวชน
ลักษณะหน้าอยู่ตรงกระทะ
ใช่อยู่อ่ะแม่ครับกับข้าวแม่ฝีมือของคุณแม่วันนี้คือการทำ
ค่ะ
แกงป่าไก่ครับ
แกงป่าไก่
แกงป่า
เพชรบุรี
ไก่เพชรบุรีเดี๋ยว
ครับ
บอกว่าเครื่องแกงนี่แม่ต้องทำมาเองเครื่องแกงนี่มาจากไหนครับแม่ครับ
มาจากเพชรบุรีเลยค่ะ
มันจะบอก
กลิ่นมันจะหอม
ถามดูเดี๋ยวเขาจะบอกว่ามาจากเพชร
พี่เอก
ขอบอกเลยนะครับว่าทำยากมากกว่า
ทำไมอ่ะ
ทำ
จะได้
ทำไมอ่ะ
ยาก
มา
ทำไมอ่ะ
โทรไปบอกเขาให้เขาซื้อมาให้แล้วเขาเอามาให้เราเนี่ยครับได้เครื่องแกง
ยากมากปวดหน้าเลยจริงๆเลย
ส่วนผสมของแกงป่าไก่ แน่นอนครับว่าจะต้องมีไก่นะครับ จะใส่ไก่ที่ติดกระดูก แล้วก็จะมีพริกแกงสูตรเด็ดประจำบ้าน น้ำมัน พริกชี้ฟ้า ใบกระเพรามะเขือเปราะ และมะเขือพวง
ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่อธิบายทำอะไรก่อน
ก็อันดับแรกก็คือใส่น้ำมันนะคะนิดนึงแล้วก็เอา
นิดนึง เอาเลยไหมคุณแม่เริ่มเลยเนาะ
อันนี้ติดไฟยังคะ
คุณแม่เริ่ม
เดี๋ยวนะ
ติดไฟก่อนดีกว่า
ให้กระทะร้อนก่อนนะคะ
แล้วก็ใส่น้ำมันนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
มาครับ
พริกแกงบอกแม่บอกว่าพริกแกงพิเศษพิเศษยังไงครับ
คือมันจะมีความเผ็ดที่ว่า ไม่เหมือนในทั่วๆไปอะค่ะ
ค่ะ
คือมันจะเผ็ดมาก
เผ็ดเพิ่มขึ้น
อืม
เผ็ดเพิ่มขึ้นไม่เหมือนกัน
มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหรอเพราะว่า
คืออย่างนี้ที่เพชรบุรีเนี่ย
แค่ไหนแม่บอกมาค่ะ
ใส่นิดนึง
ใส่อันนี้ไปแล้วเขาอาจจะใส่พริกเข้าไปอีกด้วยครับ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมัน
อ๋อเพิ่ม
เพิ่มเพราะว่าตอนผมไปกินเพชรบุรีอ่ะผมแค่แตะแตะผมก็แบบไม่ไหวแล้วแต่ชอบนะชอบอร่อยมากแต่คือ
เดี๋ยวรอให้ร้อนก่อน ค่ะ
มันเผ็ดเกินไปแม่ก็เลยเอามาทำโดยที่เอาเครื่องของเพชรบุรีแต่ไม่ใส่พริกเพิ่ม
ไม่ใส่พริกเพิ่ม
อืม
ค่ะใช่
มันก็รสชาติพอดีสำหรับ
พอดีพอดีที่เราจะทาน
คนกรุงเทพก็ทานได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่ามันเผ็ดขนาดไหน
แต่น่าจะเผ็ดกว่าในกรุงเทพทั่วไปอืม
ทั่วไปเผ็ดกว่าทั่วไปแน่นอนครับ
เผ็ดกว่าแน่นอน
เผ็ดกว่า
นะครับ
แม่ขาพริกแกงต้องใส่น้ำไหม
ค่ะ อ๋อยังค่ะ
ไม่ต้องเหรอคะ
คือ เราเอาน้ำพริกไปรวนกับน้ำมันก่อนให้มันแตก
อ๋ออ่าอ่าแต่
ความหอมมันจะอยู่ตรงเนี้ย
นี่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 เคล็ดลับเคล็ดลับ
อ่าฮะ แต่เคล็ดลับที่บ้านคือต้องใส่น้ำลงไปในนี้
อ๋อมันจะไม่เข้มข้น
ไม่สูต
อ๋อเหรอคะ
รใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมัน
เอาเผ็ดๆอะแม่ค่ะ
ไม่ได้ทำแค่ในรายการนะครับ
เอาเผ็ด ครับ
เมื่อวานบอกแม่
อันนั้นใส่หมดเลยเนอะเอา
หมดเลย
ให้แม่
เผ็ด
แม่ค่ะ
ทำใส่หม้อเบลอไว้เพื่อจะเอาไปแจกคนที่กอง
เหรอ อ๋อเหรอ
โอ้ แม่มีการทำให้น้องไปกองถ่ายด้วยเหรอครับ
ๆค่ะเพิ่งทำเนี่ย
ก็ นานๆแม่จะทำไงครับก็เลยแบบอยากให้แม่ทำแล้วก็เอาไปให้คนอื่นกินด้วย
อืม อ๋อมาแล้วจ้า
สูตรของแม่เนี่ยเห็นว่าต้องใช้ไก่ติดกระดูก
ไก่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เนื้อไก่ล้วนเพราะอะไรครับแม่ครับ
ใช่
ความมันของการทานเนี่ย <laughs> ถ้ากินไทย
เวลาดูดอะไรเงี้ยครับแล้วผมเป็นคนชอบแทะด้วย
แทะอย่างเดียวเรื่องมีโลมด้วย
ลมแค่
ก็แล้วแต่โอกาส
เอา
แล้วแต่โอกาสไปยืนฝั่งโน้นป่ะ
เอาละเป็นเรื่องแล้วล่ะ เป็นเป็นเรื่องแล้วล่ะ
เผื่อจะได้แทะโลมได้บุญได้กุศลบ้าง
โหถ้างั้นอยู่ตรงนี้แหละ
อีเชน
พอมันเข้ากันเราก็เอาไก่ใส่
อ๋อนี่ได้แล้วเหรอคะแม่ขา
นี่มันเข้าแล้วเหรอแม่
นี่ได้แล้วเหรอ
มันด้านละ
แม่ขานี่เรารู้ได้ไงอะว่ามันใช้ได้แล้ว
กลิ่นมันออกมัน
อ๋อ
โอ้โหเจ้าพระคุณ
แม่เช็คจากกลิ่นได้แล้วเหรอคะแม่ขา
ค่ะ
เจ้าพระคุณลุนช่อง
เข้าแล้วค่ะ
อ่ะโอเค โอเคค่ะ
ตอนนี้ถ้าทีวีท่านผู้ชมมีกลิ่นนะผมบอกได้เลยว่าแบบ
หอมมาก
จามกันสนั่นหวั่นไหวเลย
อ่าฮะ
น่าจะอร่อยจริง
แม่อีกไหมเอาไก่ไหม
อันนี้เข้มข้นจริงๆเชน
เอาไก่ไหม
พอมั้งคะ
แม่จ๋าแล้วอันนี้ต้องใส่ไหม
ยังค่ะเอาไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้าย
ถ้างั้นหนูเด็ดให้เอาไหม
ใช่ค่ะเด็ดเลยแล้วก็หั่นพริกด้วยค่ะเป็นชิ้นๆ
โอเคโอเค หั่นพริกด้วยเชน
เอาพริกเอามาหั่นทางนี้นี่
เชนหั่นพริกเป็นเปล่า
เอามาให้น้องทำลองดูดิแม่ครับ
อ่ะช่วยด้วย แม่ต้องทำมะเขือด้วยไหมอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ไฟต้องแรงขนาดไหน
เดี๋ยวต้องหั่นให้
กลางๆค่ะ
ไฟกลางๆ
รวนคือรวนเนื้อไก่กับไอ้น้ำพริกต้องไฟกลางๆ
พี่น้องท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะได้เห็นครั้งแรก
อ๋อ อ๋อแม่ต้องรวนให้เขาสุกก่อนเหรอคะ
ค่ะรวนก่อน
ที่จะได้เห็นพระเอกหั่นมะเขือพูดมะเขือก่อนหยิบมะเขือนี่อย่าให้พิธีกรหน้าแตก
พี่เอกขา
มะเขือใช้ไหมแม่
ใช้ค่ะ
โอ้อัศจรรย์มาก
อันนี้ก็
ยัง
เยอะไปพี่เอก
อะ
นี่แม่เขาต้องรวนไก่กับอันนี้ให้เข้ากันจนไก่สุกก่อนนะ
ระหว่างรวนเราก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง
อ๋อปรุงรสได้เลยเหรอจ๊ะแม่จ๋า
โอ้ใช้ได้เลยนี่อภพร
จ๋า
ดูน้องทำได้เลยนะ
เอาน้ำใส่หน่อยเดี๋ยว
หั่นปั๊บ
เชื่อ
ดำพี่เอกเอาน้ำใส่
ได้
เอาเกลือใส่ลงไปนิดนึงมะเขือได้ไม่ดำแม่ใช้กะเพราแบบนี้เหรอไม่ใช่กะเพราเล็กๆใช่ไหมหรือยังไงก็ได้
ได้นะทั้งสองแบบเป็นไงบ้างคะ
เริ่มแล้วล่ะ
คือ
แม่เริ่ม
ตอนนี้ข้างบ้านมันลุมเต็มแล้วครับว่าเราทำอะไรกันกลิ่นฉุนมาก
เราก็ใส่น้ำปลาไปทีละนิดนึงค่ะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ให้เข้าเนื้อไปเรื่อยๆเลยครับแม่คะ
ให้เข้าเนื้อไปเรื่อย
ใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวเหรอคะ
โอ้ นี่
ๆค่ะ
ดูน้องหั่นมะเขือแล้วนี่แบบ สาวๆหน้าเอาไปเป็นสามีนะจริง
ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆเอาจริงๆหนูมาดูดิหั่นสวยกว่าพี่เอกอีก
เออจังหวะเขาได้
เก่งมากใช่ได้แม่เขาเก่งอะแม่เขาสอนลูกดี
แสดงว่า เชน เชน
ซึ่งอ๋อครับ
เชนเข้าครัวกับแม่บ่อยเหรอ
ไม่ค่อยครับ
แต่ก็จำได้ว่าต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเชนพริกด้วยพริกด้วยเชนอย่ามาทำเป็นแค่มะเขือแล้วเสร็จ
เอามะเขือ
เอามาเด็ดเด็ด
มะเขือพวง เด็ดเด็ดพี่เอก
เด็ด
มาเด็ด
ช่วยด้วย
ใส่เด็ด
เดี๋ยวพี่เด็ดเดี๋ยวพี่เด็ดเดี๋ยวพี่เด็ดเอง อันนี้ต้องใส่ทั้งมะเขือพวงทั้งอันนี้เลย
แม่
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่สูตรเคล็ดลับของแม่คือที่เชนก็บอกว่า
คือมะเขือพวงเนี่ยมันจะออกรสขมนิด
ที่เชนบอกว่าคือแค่กินไก่ก็เผ็ดแล้วแม่รวนให้เข้ากันแบบนี้เลย
เด็ดปั๊บท่านผู้ชมครับเมื่อเราเด็ดมะเขือพวงเสร็จปั๊บ
ใส่น้ำ
ใส่ลงไปในนี้
ไม่ไม่ใช่อย่างนี้แหละบ้าเหรอเอาอันนี้ทิ้งแล้วก็เอาเม็ดใส่ในนี้
อันนี้ทิ้ง เอาเหรอ
โอ้ยตายละเอาคั่วทิ้ง
เอาอันนี้เหรอ
พอมันเข้าที่หน่อยเราก็เอาน้ำค่อยๆเติมน้ำไปใน
แม่จ๋า
กระทะนะคะ
เอาอีกไหม
เดี๋ยวไว้ทีหลัง
อ๋อคือหมายถึงว่าตอนแรกที่ว่าพี่ไฮายถามว่าใส่น้ำไหมไม่ใส่เพราะว่าแม่ต้องการให้ความเข้มข้น
ใช่ค่ะ
ของพริกของอะไรเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อไก่
อ
ถูกต้
แล้ว
ื
อง
หลังจากนั้นพอมันค่อนขอดมากแล้วเนี่ย
ม มัน
ก็เริ่มใส่น้ำไป
เติม
เข้าเนื้อ
ทีละนิดเติมน้ำ
น้ำ
พอยังแม่
เฮ้ยใครก็หั่นพริกอย่างนี้
ตายแล้วเชนนะ เชนโอเค
ได้ตรงมะเขือ โถ คุณเชน
ชีวิต
มันแล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
ไม่ต้องมาสูตรอะไรแม่เป็นคนพูดเองหั่นพริกยังไงเนี่ยลูก
จริงๆมันต้องยาว
ยาวยาวตามยาวเลย
เห็นไหมยังไม่ถูกอีกตอนนี้ยังไม่ถูกอีก
อ๋อสไลด์เลยเหรอคะแม่
ๆสไลด์
อ๋อแม่มือ
นั่นไง
สไลด์
นั่นไง
อ๋อถ้าสวยงามแบบนี้
ได้ไหม
ถ้าอย่างนี้ไม่เรียกว่าสับพริกเรียกว่าปอกพริก
ก็
บอกถ้าปอกพริกปอกอย่างนี้เลยนะ
แหละ
เติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
ปกติแล้วเชนชอบทำอาหารแนวไหนจ๊ะ
น้ำปลา
จริงๆเป็นคนชอบกินปิ้งย่าง
อ๋อ
ก็เลยจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบสเต็กหรือแบบอะไรที่ใช้เตาถ่านอะไรเงี้ยครับ
อือหืออือหือ
จะไม่ค่อยใช้เตาแก๊สเท่าไหร่มันไม่ค่อยมีกลิ่นหอม
อ๋อ
อืมเออใช่ถ้าย่างมันต้องแบบ
โอ้ช่วยได้เนี่ย แสดงว่าเชนเป็นคนโรแมนติกนะพี่ไฮ
แบบไหนอะพี่เอก
น้องเอ้าคนที่แบบปิ้งย่างเนี่ยมันต้องช้าไงพี่นี่ต้องเร่งนะ
แม่เอาอะไรแม่เอาอะไรคะ
เอามะเขือเพิ่มอีกนิดหนึ่งมันจะได้เข้า
เอามะเขือเพิ่ม
มะเขือมะเขือ
กันพอดี
มะเขือปล่อยเป็นหน้าที่ผมครับ
โอเคโอเค
นั่น
อันนี้ยาวๆเลยนะแม่นะ
แต่เขาหั่นมะเขือสวยมะเขือหั่น
ค่ะแบบยาวๆเป็นเส้นๆนะคะ
อย่างนี้ได้ไหมครึ่งหนึ่ง
ได้ค่ะได้ครึ่งยาวเส้นๆมันจะดูสวยงาม
อืม
หนูรู้ไหมทำไมพริกนี้มันถึงเขาเรียกพริกชี้ฟ้า
ทำไมถึงเรียกพริกชี้ฟ้า
เคยเห็นมันห้อยลงดินไหม
เออใช่มันตูดทิ่มขึ้นฟ้าเลยเนาะ
ใช่เขาเรียกพริกชี้ฟ้าไง
พอมันเดือดแล้วเราก็เอามะเขือใส่เลย
เอามะเขือใส่เลยเหรอครับ
อุ้ย
ค่ะ
แต่ตอนนี้พี่มีความรู้สึกของพี่นะ
ว่า
ว่ารสชาติมันใกล้เคียงกับปักใต้มาก
ใกล้ค่ะพี่เอกเมื่อกี้ชิมละ ลองชิมแล้วค่ะ
เหมือนปักใต้เลย
หมายถึง ใต้ก็มีแกงป่าใช่ไหมครับ
แกงพริกใต้นี่มันเหมือนมากนะครับคุณแม่
แกงพริก
เหมือนใต้คล้ายๆไปแต่มันก็เพชรบุรีแล้วอะนะ
เหรอคะ
อีกนิดเดียวก็ลงใต้แล้วครับ
ใช่
พี่เอกกำกึ่งมากอ่ะ
ก้ำกึ่งใช่ไหม
ก็คือไปใต้70%แล้วอ่ะ
มันจะมากลางสัก 30% ไหม
ประมาณนั้นค่ะอือหือ
เผ็ดใช่ไหม
มันเผ็ดมาก
เผ็ดมากนี่คืออันนี้คือยังไม่เท่านะ
แค่กินไก่ก็ เหรอ
ยังไม่เท่าเพชรบุรีนะครับ
เขาบอกว่าสูตรของคุณแม่
นี่ soft แล้วนะ
นี่ soft นี่ soft แล้วคือถ้าผมกินได้นี่คือ soft แล้วเพราะผมไม่กินเผ็ด
มะเขือ
อืม
ว่าสูตรของคุณแม่เนี่ยต้องไม่
โอ้โหนี่ขนาดไม่กินเผ็ดยังขนาดนี้เหรอ
น้ำต้องไม่ใสเหรอ
ไม่ค่ะ
น้ำต้องไม่ใสครับคืออันเนี้ยที่ผมชอบมาก
คลุกคลิกเหรอแม่คะ
ใช่ค่ะ
อย่างหนึ่งคือแม่จะไม่ค่อยทำเยอะแล้วมันจะติดหม้อแล้วมันจะมีแค่น้ำกับเศษไก่แต่เวลาผมดูบอลดึกๆอ่ะ
อืม เออเออเออ
นึกถึงคนหิวอ่ะ
ไปขูดมา
เมื่อก่อนกินข้าวกับน้ำปลาก็เคยตอนดูบอลแต่ตอนหลังก็แบบถ้ามีน้ำแกงก็ราดราดราดน้ำปลาแล้วคุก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 
เออ อ่า เออ
แล้วกินแล้วดูบอลไปเหงื่อท่วมหน้าไปอ่ะ
แม่ใส่ผักอะไรไปบ้าง
เมื่อพอเดือดเราก็เติมมะเขือเปราะมะเขือ
พวง
มะเขือพวงพริก
พวง แล้วก็พริกชี้ฟ้าโรย
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ไป
อันนี้หมายถึงว่าจะเสร็จกระบวนการแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะจะเสร็จแล้วเราก็
ง่ายมากเลยเนอะ
เออไม่ยุ่งยากอะไรเลย
ง่ายมากเลยนะครับ
ใส่ใบกะเพรา
แค่คั่วไก่คือความยากคือใช้เวลาคั่วไก่กับเครื่องแกงให้เข้ากันแค่นั้น
โรย
เราก็ใส่น้ำปลาเพราะผมไม่รู้ว่าใส่ขนาดไหน
เองพี่เอก แม่เขาใส่เรื่อยๆนะแม่เขาใส่ไปเรื่อยๆพอ
เอาแล้วแม่ไม่ชิมเลยเหรอ
ชิมแล้วค่ะคุณไฮ
ใช่ไหมแม่ขาเมื่อกี้แม่ใส่น้ำปลาไปเรื่อยๆอ่าฮะ
ไปเรื่อยๆตอนระหว่างรวนเราก็ใส่ไปก่อน
อันนี้ต้องใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลอะไรไหมแม่
อ๋อ
ไม่ใส่
ไม่เห็นใส่เลย
ไม่ต้อง
ผงชูรส
ไม่เห็นใส่ผงชูรสเลยได้แล้วเหรอ
ไม่ใส่เลย
ได้แล้วค่ะเดือดแล้วเดี๋ยว
แล้ว
แล้วนี่สุกแล้วเหรอมะเขือ
มะเขือ สุกแล้วค่ะ
ไก่สุกหรือยังอะแม่
สุกแล้วค่ะพ่อเรา
อุ้ยไก่สุกแล้วรวนตั้งนานโอเคปิด
แต่จริงพี่ไฮายก็ไม่กินไก่สุกเขากินไก่ดิบๆแล้วลากไปกินในน้ำด้วย
รู้ชอบกินใช่ต้องละ
ครับ
จริงเหรอขอดูหน้าหน่อย
ดู พี่เดี๋ยว แม่ อุ้ยแม่ก็เป็นเข้าไปด้วยอ่ะทุกคนรักเราหมดเลยอ่ะปิดได้เลยใช่ไหมคะแม่คะ
ได้เลยค่ะได้เลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เสร็จไปหนึ่งเมนูแล้วของแม่ซุปตาของน้องเชนนะครับก็คือแกง
ค่ะ
ป่าไก่เพชรบุรี
ป่าไก่เพชรบุรี
ป่าไก่เพชรบุรียังมีอีกหนึ่งเมนูคืออะไรครับแม่ครับ
ต้มยำไข่ค่ะ
ต้มยำไข่
ต้มยำไข่ ผมก็ยังไม่เคยเห็น
อยากเห็น
อันนี้ผมก็ยังไม่เคยกิน
ว่ามันเป็นยังไง
อืม
น้องเชนเองก็ยังบอกว่ายังไม่เคยทานแต่เราจะพักตรงนี้กันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเมนูต้มยำไข่ของแม่สุครับผม
ค่ะ
เวลากลับบ้านแล้วได้ทานกับข้าวของแม่เชนรู้สึกยังไง
ก็อร่อยตลอดนะ
แม่น่านะ
อืมอืม
น่ารักนะอันนี้น่ารักนะ
เอาก็พูดจริงๆอร่อยตลอด
เออจริงจริงจริง
อร่อยตลอด
น่ารัก สอนให้เป็นคนยังไง
ส่งเขาไปอยู่หอพักอะค่ะก็ไปอยู่
แม่ส่งตั้งแต่ป .4 ไปอยู่สิงคโปร์อยู่ซัมเมอร์เป็นซัมเมอร์
โอ้ป .4 นี่ปล่อยให้ไปต่างประเทศแล้วเหรอ
ใช่ครับปล่อยไปคนเดียวด้วย
แล้ว ตัดสินใจส่งน้องไปเพราะน้องยังเด็กมากแล้วก็ไปไกลจากแม่เลยอ่ะไม่ห่วงเหรอ